ต่อไปนางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมเขตสาม อำเภอบางเลน ดอนตูม และพุทธมณฑลพรรคก้าวไกล วันนี้ดิฉันมีเรื่องอยากจะขอหารือท่านประธานสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกดิฉันได้รับทราบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่สาม ตำบลบัวปากท่า อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เรื่องมลภาวะทางเสียงจากโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ติดกับบ้านเรือนของประชาชน ซึ่งได้รับความเดือดร้อนมากว่า ห้า ปีค่ะ ปัญหาหลักๆ คือโรงงานส่งเสียงรบกวนทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้ร้องได้แจ้งสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐม ตั้งแต่เดือนเมษายน สองห้าหกสอง นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูค่ะ แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะผู้ร้องได้แจ้งซ้ำไปอีกครั้งนะคะ ในเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม ซึ่งตอนนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานคนเดิมเนี่ยได้ย้ายไปจังหวัดอื่น ก็ยังไม่มีการความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะคะ ยังมีเสียงรบกวนอยู่ชาวบ้านนะคะ ได้รับมลภาวะทางเสียงทุกๆวันค่ะ จนกระทั่งสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังมีเสียงอยู่นะคะ ดิฉันจึงอยากหารือท่านประธานค่ะ ผ่านไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อดำเนินการติดตามตรวจสอบให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติโรงงานค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ชาวบ้านนะคะเป็นชาวสวนกล้วยไม้ค่ะ และชาวนาในตำบลนราภิรมย์ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ มีปัญหานะคะ น้ำในคลองพระมอพิสัยค่ะ มีความเค็ม ทางสวนกล้วยไม้นะคะ ได้ซื้อเครื่องวัดค่าความเค็มของน้ำมาตรวจ เมื่อพบว่าน้ำเค็มค่ะ ก็แจ้งโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลนะคะ กับเกษตรอำเภอบางเลนให้มาตรวจสอบซ้ำอีกครั้งค่ะ ก็พบว่าน้ำมีความเค็มสูงมากนะคะ ไม่สามารถนำน้ำตรงนั้นมาทำการเกษตรได้ค่ะชาวบ้านแจ้งว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะ มีการขุดบ่อดินค่ะ พื้นที่กว่าร้อยไร่ ซึ่งมีปัญหามายาวนานหลายปีนะคะ เรื่องบ่อดินตรงนี้นะคะ มีการแจ้งศูนย์ดำรงธรรมไปแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังมีปัญหาเช่นเดิมค่ะ คาดว่านี่เป็นสาเหตุทำให้น้ำเค็มนะคะ จึงอยากฝากท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ช่วยติดตามตรวจสอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปนาง